บำรุง ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ คู่ต่อไปนี้ครับเป็นคู่เปิดสนาม ระหว่าง โรงเรียนสามโคกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี พบกับโรงเรียน นันทบุรีปทุมธานี ปทุมธานีนันทบุรีบำรุงครับ
สำหรับรายนามผู้แข่งขันโรงเรียนปทุมธานีนันทบุรีบำรุง หมายเลขสองเด็กชายชัยยุทธวิมบุญหมายเลขสิบเอ็ดเด็กชายกวีมาเยอะ หมายเลขสี่เด็กชายชนทิพย์ สุภวาสหมายเลขหนึ่งนะเด็กชายณัฐพล โลพันดุง หมายเลขเจ็ด เด็กชายอธิวัฒน์วงเกตหมายเลขหกเด็กชายณัฐวัฒน์โตสิงห์ หมายเลขสิบเด็กชายพิทยาเชื้อบุญเกิด หมายเลขสิบสี่เด็กชายกิติทัศน์นามวิเศษ หมายเลขสามเด็กชายธนชัยชัยภูมิ หมายเลขแปดเด็กชายนราวิทย์ โฉสูงเนินและสิบห้าเด็กชาย ยุทธเสรีสุดา
สำหรับผู้เล่นของโรงเรียนสามโคกครับหมายเลขสองเศรษฐพงษ์ชัยสิทธิ์ หมายเลขเก้าปรมินทร์แซ่ลิ้ม หมายเลขแปด นิมุต พิมุตประพันธ์หมายเลขสิบห้าจิรศักดิ์จันทึก หมายเลขสิบ นันทการแซวประโคน หมายเลขหกคุณานนท์สมานวงศ์หมายเลขเจ็ดนิรุตนวลเป็นใหญ่ หมายเลขห้าวุฒิชัยฉัตรสุวรรณ หมายเลขสิบเอ็ดอัครพลการขุทศและผู้รักษาประตูครับหมายเลขยี่สิบห้ากรวิทย์พลบูรณ์ นี่คือรายนามผู้ นักกีฬาของสองทีมครับสำหรับคู่เปิดสนามวันนี้ ส่วนผู้ตัดสินนะครับ ท่านอาจารย์ดนัยทองเขียว ทองเขียนครับอาจารย์ดนัยทองเขียนและผู้ช่วยตัดสินครับท่านอาจารย์วีรยุทธ์ คุณพิลึกและอาจารย์ศักดา จิตสุภาวงศ์บุญ เอาละครับเรามาชมครับ สีเหลืองแดงนี่ ปทุมธานีนันทบุรีมาดูครับ
สำหรับสีลายฟ้าขาวสามโคกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี
เรียบร้อยครับ มีหกคนครับ
วันนี้เรามาที่
ที่เหลือโรงเรียนผสมมา
โรงเรียนสามโคกครับ
ผสมผสมครับ
เรียกว่าเป็น
เออโอเคเด็กแคมป์เรา
ผู้จัดการทีมครับของทีมโรงเรียนสามโคกครับ
ตัวเล็กครับก็ทีม
ท่านผอ.ดร.สุชาติเที่ยงธรรม ผู้คุมทีมครับนายณรงค์ รุ่นประพันธ์
สำหรับโรงเรียนปทุมธานีนันทบุรีบำรุงผู้จัดการทีมนายทะเบียงดลสะอาด ผู้ควบคุมทีมนายจิรวัฒน์ สิงห์พิทักษ์นะครับ
จารย์ด้านในครับเป็นผู้ตัดสิน วันนี้ครับเริ่มขึ้นแล้วสามโคก อยู่ในชุดเสื้อสีฟ้าขาวเบอร์สีส้มหรือสีแสดนั่นเอง โรงเรียนสามโคกนั้นนะธงประจำโรงเรียนก็นี่แหละครับน้ำเงิน หรือกรมท่าเนี่ยครับกับสีแสด หรือสีส้มส่วนสีแดงเหลืองนี่ก็คือนันทมุนีครับ หรือปทุมธานีนันทมุนีบำรุง โรงเรียนนั้นนี่ถือว่าเป็นโรงเรียนเก่าแก่พอๆกับสามโคกนี่แหละครับเอาละครับตอนนี้แหมโยนยาวขึ้นไปตรงนู้นเลยครับสามโคกบอลเป็นไงครับตอนนี้ว่าไงอืมยังยังตัดบอลอยู่ ตัดบอลได้กระชากออกไปทั้งทั้งด้านเส้น สามโคกยังลำเลียงอยู่ครับตอนนี้สามโคก ในการแข่งขันครั้งนี้นั้นเป็นการแข่งขันในรุ่นอายุไม่เกินสิบเอ็ดปีครับขอโทษครับสิบสามปีครับระดับชั้นม หนึ่ง นี่ครับเหลืองเหลืองแดงนี่ นันทมุนี ส่วน น้ำเงิน ขาวนี่เอ้าไม่ไงลูกนี้ คลุกคลิกแย่งออกมาสกัดตัดไว้เล่นได้ต่อครับหมายเลขสองของทางโรงเรียนสามโคกสามโคกตัดออกไปทางแบ็คแบ็คหมายเลขสิบห้าส่งไปทางปีกปีกได้บอล บอลกระชากลากถูมาดึงไปที่ลงไปเสียจังหวะเอาแล้วครับโรงเรียนนันทบุรีนันทบุรีจะหลบมาหนึ่งหมายเลขสี่ทำไงมองในเราดึงไว้ดึงกลับมาแต่แหมสามโคกครับไปพันตัดไม่ได้สามโคกสามโคกล็อกเข้ามากลางจ่ายเข้ามากลางหมายเลขเก้าหมายเลขเก้าได้บอลพลิกคืนมาชุดมาส่งออกมาลูกนี้เป็นไงครับได้ไม่ได้แม่ตัวเล็กแต่จีจีจี้หนีแล้วเว้ยเฮ้ยหนีแล้วเว้ยทันไม่ทันจี้จีจี้จะไปแล้วทันไม่ทันหนีออกไปหมายเลขสิบหมายเลขสิบจี้ไว้ปาดกันเลยปาดกันเลยแล้วไปเอาละเอาละเป็นไงพลิกเฮ้ยแม่ยังยิงไม่ได้แม่ไม่ยังไม่ได้ครับแม่สัญญาณนกหวีดดังขึ้น โอ้โหครับ
ยังไม่ได้ครับแม่เราไป โรงเรียนหนานจะเป็นฝ่ายตั้งเตะขึ้นมาครับในชุด เหลืองกางเกงแดง ดูรันชูโด่งขึ้นมามาติดสามโคกบริเวณอยู่กลางสนามครับหนันได้ลูกอยู่บริเวณแดนตัวเองออกมาทางด้านซ้ายหมายเลขสองยังไม่ได้สามโคกแยกได้หมายเลขเจ็ดหมายเลขแปดสกิลเอาไว้มีเสียงนกหวีดดังขึ้น
ฟรีคิกครับ ลูกฟรีคิกของสามโคกครับหมายเลขเจ็ด เล็งดูเพื่อน แล้วก็มองกับหมายเลขสิบเอ็ดอ้าวหมายเลขเฮ้ยมาเดี๋ยวเราจัดการเอง เด็ดขึ้นโยนข้ามไปแบบหลงเอ้าว่าไงได้บอลด้วยครับตรงนี้แม่ผู้เล่นของทางนันทมุนีบำรุงยังไม่ยอมเช่นเดียวกัน ยังเบียดยังแย่งกันอยู่ครับตัวนี้ โยนเข้ามาในก็ผู้รักษาประตูครับจับลูกเอาไว้ สามโคกครับแม่วันนี้ ถือว่าเป็นเจ้าภาพของการแข่งขันครั้งนี้ด้วยครับ และที่สำคัญนั้น ท่านประธานบอกว่าแพ้ลงทีมไหนก็ได้ ห้ามแพ้
เทศบาลนครรังสิต
เทศบาลนครเทศบาลนครรังสิตทีมเดียวครับ ไม่ทราบเหมือนกันทำไมถึงท่านถึงบอกว่าห้ามแพ้เทศบาลนครรังสิต
สามโคกเป็นฝ่ายได้ทุ่มอยู่ทางด้านมุมซ้าย ฉากหลังเหลืออยู่คืนหลังมาตาเก็บแล้วก็หมายเลขแปด เข้าไปติดโรงเรียนนั้นโรงเรียนนั้น พอได้เข้ากลางมาเข้าสามโคกสามโคกเคาะเข้ากลางมา ถึงมือผู้รักษาประตูโรงเรียนนั้น
จุดผู้ขึ้นไป อ่าลูกนี้ว่าไงครับ จะเล่นหรือออกครับอ้าวยังเล่นอยู่ครับเล่นได้ไหม ไม่ได้ครับออกไปแล้วครับลูกทุ่มของเรียนสามโคกครับหมายเลขสิบห้า เอาเอาสามโคกใช้ลูกส้นตะกิดไว้แม่ จะไขว้ลูกนี้ครับแต่ว่า มันโดนบางเกินไปครับ ตัดออกไปครับ ลูกนี้เป็น ลูกเตะมุมครับของทางโรงเรียนสามโคก แหมจังหวะนี้นี่ แบบว่าอากาศเป็นใจแล้วกันครับ ไม่มีฝนครับมีแต่แดด เอ้ยบางไงง้างแล้วง้างแล้วง้างแล้วไม่ยิงแหมนี่ครับแหมเรียกว่าชักมาแล้วยางง้างแล้วไม่ยิงเนี่ยเสียเลยเอาตัดมาได้นั้นนั้นมาแล้วเว้ยนั้นมาแล้วเว้ยนั้นโรงเรียนนั้นสกัดสามโคกสกัดไว้นั้นยังหนุนอยู่หนังหนุนขึ้นมาหนุนมาโดยหมายเลขสิบหมายเลขเจ็ดทันไม่ทันหมายเลขเจ็ดหยุดไว้แต่ว่าหมายเลขเจ็ดสกัดตัดออกไป ไม่ยอมกันแล้วครับตอนนี้ โรงเรียนนั้นครับทุ่มมาสามโคกมองออกไป แม่ไปโดนหลังโรงเรียนนั้นออกอีกครับได้ทุ่มครับสามโคก ทุ่มมาแม่สกัดผิดแต่ยังได้อยู่ครับส่งขึ้นหลังไปอ้าวจับห่างจับห่างลูกนี้เป็นไงยังผัวพันดักไม่ได้อยู่สามโคกสามโคกสามโคกยึกยักยึกยักนะครับพลิกออกมาส่งมาหมายเลขหกเซนเตอร์แบ็กสามโคกเปลี่ยนทางบอลออกมาไม่เห็นไม่เปลี่ยนตรงนี้ยังไงยังได้อยู่โรงเรียนนั้นเบียดอยู่สามโคกตัดได้งัดข้ามไป แม่แต่ว่า มันแรงเกินไปครับตรงนี้ผู้รักษาประตูจับไปได้ แม่แล้วเตะโด่งออกมาครับ โอ้โหเอาแล้วครับยังยังไงเอาแล้วครับเอาไงเอาไงเอาไงลงไม่ได้ลงไม่ได้ทั้งบังเบียดบังกันอยู่ลูกนี้มันขลุกคลิกยังลูกลงได้พลิกติดอีกโรงเรียนนั้นได้บอลล็อกออกมาแล้วก็จะยังไง ตัดได้ครับสามโคกแหม่ หนักไปทั้งเป็นพ่อเลี้ยงทั้งคู่ครับตอนนี้ แม่ ลูกออกไป เป็นครับเป็นไงครับท่านกำนันสมพรครับแม่
ก็เป็นอย่างต้นต้นเกมครับก็คงจะสูสีอยู่ครับนะครับสำหรับโรงเรียนนั้นนะครับในเสื้อเหลืองเกงแดงนะครับกับโรงเรียนสามโคกน้ำเงินขาวนะครับยังต้นต้นเกมก็คงจะ สูสีกันอยู่นะครับ ในช่วงนี้นะครับก็เป็นฟุตบอลเฟรชชี่ครับนะครับเด็กอายุไม่เกินสิบสามปีเรียนชั้นม หนึ่งครับ ก็เปิดยาวๆขึ้นไปโรงเรียนสามโคกวิ่งจี้ครับสามตัวแล้วก็ ไม่ทันครับ
แม่ถ้าเป็นผอนะ รถ รถพยาบาลมาจอดรอแล้ว ครับก็อย่าลืมครับในวันที่ ยี่สิบห้า ครับ มีฟุตบอลคู่พิเศษนะครับ ก็ขอให้ตัวนี้โค้ชทุกทีมเลยนะครับทุกทีมมาลงชื่อนะครับที่ท่านรองออสนะครับ ทุกทีมนะครับ
ต่อไปสามโคกบุกไปการใหญ่ขึ้นไปทางด้านซ้ายอยู่ แม่แต่ตอนนี้เนาะมองไม่เห็นก็เวทีมันบังต้องขออภัย เข้าเหลี่ยมเวทีพอดี มาครับเป็น มาคือหลังมาตั้งเกมกันใหม่ครับของสามโคกหมายเลขหกไปส่งออกไปทางขวา หมายเลขสิบเอ็ดสามโคกฉูยาวๆขึ้นหน้าไป ตีสุดหน้าหมายเลขเก้าบอกขอไปแม่ตัวเล็กยิงแล้วนี่แล้วก็ ไม่ได้ครับ
ผ่านหน้าประตูผู้ฝึกสอนนะครับผู้ฝึกสอนทุกทีมขอเชิญที่ กองอำนวยการนะครับ ผู้ฝึกสอนทุกโรงเรียนเลยนะครับทุกโรงเรียนเลยครับ นะครับผู้ผู้ฝึกสอนทุกท่านเลยนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนขอเชิญที่ กองอำนวยการเดี๋ยวนี้เลยครับทุกทีมเลยนะครับทุกทีมเลยครับ ก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับทีมที่แข่งแล้ว
มาครับมาดูฟุตบอลกันต่อไปกุ๊บเปิดสนามนะครับ โรงเรียนสามโคกอบจปทุมธานีพบกับโรงเรียนปทุมธานีนันทบุรีบำรุงนะครับ ก็ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็เดี๋ยวแม่ บอลมาเข้าเท้าโรงเรียนนั้นครับแม่ลากกระชากหลังแล้วจะแต่ตัวเองไม่ได้สามโคกก็ได้หมายเลขเจ็ดที่มองของได้ขวาทางขวาได้ลูกอยู่แล้วก็หมุนไปหมุนมากระชากหลังเลือไม่ถึงครับเข้ามา โรงเรียนนั้นโอ้ไม่ได้ติดสามโคกนั้นนั้นบุกขึ้นมาบ้างกระดิบนั้นบุกขึ้นแล้วสามโคกไปได้ของหลังสามโคกสกัดไม่ได้แต่ลูกโรงเรียนนั้นด้านซ้าย ลูกออกไปแต่ก็สามโคกได้ทุ่ม สามโคกทุ่มไป พยายามจะต่ออยู่ครับสามโคก แม่ลูกอยู่ทางมุมซ้ายครับแม่เหลี่ยมเวทีบางพอดี สามโคกไปเข้าไปแล้วก็ โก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 
เป็นประตูครับหมายเลขสิบครับ หมายเลขสิบของสามโคกครับ ตอนนี้ยิงนำไปแล้วครับหนึ่งศูนย์ อ่า
นันทการ นันทการเมธีธรรมโรจน์ นันทการ เมธีธรรมโรจน์
ครับก็เป็น นันทการเมธีธรรมโรจน์ของโรงเรียนสามโคกอบจปทุมธานีเป็นไฟทำประตูนำขึ้นไปหนึ่งประตูต่อศูนย์สำหรับฟุตบอลเฟรชชี่คัทอายุไม่เกินสิบสามปีและระดับม หนึ่งครับ ลูกยังอยู่ที่นันทบุรีครับตามอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งในชุดสีเหลืองสามโคกในชุดฟ้า น้ำเงินเอาแล้ว นำหรือจัดลูกได้หวีลากใหญ่ลากกระชากเลยเลยแล้วก็ ไม่ ไม่ได้ครับเป็นลูกฟาวครับ รับไปเหลืองไว้หนึ่งใบครับ แม่เป็นลูก อันตรายครับแม่
จะตีคืนได้หรือเปล่าครับ
กรรมการให้รอสัญญาณนกเองครับแม่ตั้งกำแพงได้ครับ ไม่ได้ผู้สาวตัวเรียนสามโคกรับลูกแล้วเปิดไหวแล้วที่ขึ้นมาเข้าเท้าหมายเลขเก้า หมายเลขเก้า เปิดอาศัยไหวยังไปได้ ปีดเสียงนกหวีดแล้วนะครับ
สามโคกครับลูกนี้สามโคกได้ฟาวล์
คนเดิมคนเดิมเบอร์
อ้าวแม่ เข้าไปอีกแล้ว
เออ โอ้โหครับ
คนเดิมนันทการนันทการ
ยิง ยิงเป็นเข้าครับลูกนี้ครับแม่
เออ นันทการเวทีทำรถลูกที่สองแล้วนะครับแม่
เมสซี่ทิวเมสซี่ทิว
สองศูนย์ครับ
บอลเป็นฟุตบอลครึ่งเลยยี่สิบนาทีนะครับ สีเหลืองครับนันทบุรีบำรุง จูยาวขึ้นมา
อ่า
เข้า อย่างแยกกันอยู่ในกลางสนามครับสำหรับ เปิดต่อกระชากขึ้นไปได้แล้วครับแม่นันทบุรีสกัดไม่ได้อยากไปไม่ได้นันทบุรีสกัดมาหาลูกเข้าวางกลางสนามสองคนแยกกันเองยังได้เปรียบกรรมการให้เล่นต่อไปกระชากหลังเรือขึ้นมาคนเดียวออกไม่ออกครับหลุดขึ้นมาคนเดียวตัวใหญ่แม่ลากลูกติดเท้าดีเหลือเกินยังไปได้อยู่ส่งให้ขวามาได้สิบเลยไม่คืนมาหนึ่งสองไม่ได้ของหลังสามพวกตัวสกัดมาออกมาทางด้านซ้าย ไป ลูกอยู่ที่ ลูกที่สามโคกหมายเลขเก้าไปอีกแล้วตัวจิ๊ดตัวไวตัวกระชากลากเลื้อยไม่ได้ครับแม่
แหมลูกนี้เป็นลูกฟาวทั้งสามโคกครับ โรงเรียน โรงเรียนนั้นครับ ตัดลูกนี้ไป
มาครับมาดูกันต่อสามโคกจุด น้ำเงินฟ้าครับนำอยู่สองประตูต่อศูนย์แม่ยังไฟไฟคลองบอลอยู่ครับสามโคกมาติดโรงเรียนนั้นเรียนนั้นหมายเลขที่เป็นแม่คลองบอลลูกติดเท้านี่เกิดกระชากเล็กสุดยอดยังหลบไปได้มาอีกแล้วตัวอันตรายยิงไกลนั่นนี่
โอ้ super save ครับตรงนี้ครับผู้รักษาประตูปัดลูกนี้ออกไปได้ โอ้หมายเลขสิบเอ็ดนี่ เรียกว่าโซโล่เดียวครับสองเที่ยวแล้ว ลูกนี้ได้ยิงด้วย เตะมุมครับโรงเรียนปทุมธานีนันทบุรีบำรุง ลูกนี้ไม่น่ากลัวอะไรผู้สาวดูจับได้แล้วโยนจังหวะเดียวเข้ามาแล้วครับสองหลุดว่าไงครับลูกนี้รอจังหวะนิดเดียวโอ้เอาได้อยู่แต่หมายเลขเจ็ดก็เร็วเหลือเกินครับตีบังมาตอนนี้ สกัดแม่จังหวะแย่พอดียังได้อยู่ครับนั่นหมายเลขสองหมายเลขสองสกัดไว้แม่แย่ไว้ได้ครับ เอาละครับตอนนี้มา
มองมองไม่เห็น
เวทีบัง
ยิงไกลแล้วนี่แล้วก็
โอ้โห
โอ้โห
super save ยังไม่ ออฟไซด์ก่อนก็แม่ ผู้ฝึกสอนนะครับผู้ฝึกสอนทีมที่ยังไม่ได้ลงชื่อเตะฟุตบอล วี ไอ พี นะครับขอเชิญที่กองอำนวยการเลยครับนะอยู่ที่ อยู่บริเวณที่เครื่องขยายเสียงตรงนี้ครับกองอำนวยการครับ ผู้ฝึกสอนของทีม แต่ละทีมครับที่ยังไม่ได้ลงชื่อไว้นะครับ เพราะในวันที่ ยี่สิบห้า ครับวันสุดท้ายเราจะมีฟุตบอลคู่พิเศษนะครับเป็นรวมผู้ฝึกสอนนะครับพบกับทีม วี ไอ พี ปทุมธานีนะครับ
มาครับสามโคกก็บุกขึ้นมาอีกเวลาเล่าว่ามีสัญญาณนกหวีดครับเป็นเรื่องร้องหน้าครับของโรงเรียนสามโคกครับ โรงเรียนนั้นก็สู้ครับแม่ เป็น ฟุตบอลครึ่งละยี่สิบนาทีนะครับสำหรับเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี หรือกำลังศึกษาอยู่ชั้นมหนึ่งครับแม่เป็นมต้นนะครับเพิ่งเข้ามานะครับ บางท่านก็ได้ขัดเกลามาจากชั้นประถมบางท่านก็มาขัดเกลาที่ ระดับโรงเรียนชั้นมต้นนะครับก็อาจจะกุกกักนิดหน่อยนะครับเป็นเด็กเขาเรียกฟุชชี่ ไปสามโคกก็ ไม่ได้ครับโอ้โห แม่หมายเลขเก้าเปิดเปิด แม่สามโคกยังตีอยู่เหมือนเดิมครับ เปิดยาวเข้ามาโรงเรียนนั้น สามโคกแม่ไม่ได้แล้วส่งให้โรงเรียนนั้นหมายเลขสิบห้าหมายเยอะได้บอลออกมาทางด้านซ้ายไม่ได้ครับสามโคกแปะไว้ได้ออกกลางสามโคกคลึงบอลไปคลึงมาหยุดแล้วมาตั้งเกมจากแดนหลังหมายเลขหกหมายเลขหกตามสเต็ปฟุตบอลออกด้านขวา ขอเข้ากลางกลางเป็นผู้เปิดบอลหมายเลขเจ็ดลากกระชากหักไปแล้วก็เอาไปแตะนิดหนึ่งหมายเลขเก้ามาได้ตัวเปิดด้านริมชง ยังหลุดไปอีกแล้วครับแม่ กระชากออกไปมีโรงเรียนไปบางเปิดเข้าไหนมาแล้วก็
ข้ามคานอีกลูกหนึ่งครับ แหมโอกาสยิงสองลูกติดต่อเนื่องครับแต่ว่าแรงและโด่งเกินไปครับ ข้ามคานทั้งสองลูก เดี๋ยวลูกเตะลูกจากของโรงเรียนนันมาขึ้นมาครับลำเล่นขึ้นมาแล้ว โรงเรียนนัน ส่งมากลางมาอีกครับหมายสิบเอ็ดครับนี่ครับโชว์เดียวมาเมื่อสักครู่นี้โฟโล่เดียวมาเอาแล้วครับลูกนี้หลุดเอาว่าไงใครจะถึงก่อนครับหมายเลขสิบกับหมายเลข
โยยักมา
หกผู้รักษาประตูออกมาจับลูกไว้ได้ แม่เตะเร็วลูกเลยครับลูกนี้ไม่มงผิดเอามงผิดอีกแม่ โชว์การทักษะการมงผิดให้ดูครับอามาสิบเอ็ดครับนี่ครับแม่โซโล่เดียวอีกหรือเปล่านี่ครับดึงถึงไปถึงมานี่ครับคล่องแล้วกันครับมาอีกแล้วครับโอ้ยเปลี่ยนครับยิงเลยครับแม่ลูกนี้เอ้าแม่สองแตกแต่ว่าตะปบไม่ได้
ว้า เบอร์สิบเอ็ดของปทุมธานีนันทบุรีบลูนี่คล่องจริงๆนะครับ โอ้โห เอาไปบ้างแล้วครับหมายเลขสิบหมายเลขสิบท่าไว้ยังได้อยู่ยังเบียดกันไว้หมายเลขเก้าโอ้ยลงมาช่วยล่างเลยหมายเลขเก้าของเรา หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับโรงเรียนสามโคกอบจปทุมธานีนำอยู่สองต่อศูนย์เดี๋ยวพักสักครู่
อ่า ครับผมเราอีกหนึ่งคู่นะครับต่อยคู่นี้ก็